ซึ่งสำหรับกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้นะครับก็จะได้จากภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์นะครับที่แสดงโดยโจควินฟีนิกซ์นะครับผมโดยที่แสงก็คือลักษณะยิงจากข้างบนลงล่างนะยิงใส่หัวนะครับแต่ดูนะครับว่าทางน้องๆจะทำยังไงแล้วทำได้หรือเปล่านะครับ เหมือนพอทางน้องๆเนี่ยได้ดูเล็บอีกสักรอบหนึ่งก็เริ่มทำแล้วนะครับ คราวนี้อุปสรรคในการถ่ายสำหรับกลุ่มนี้ก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างที่มีปัญหาอยู่นิดเดียวนะครับก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะครับที่ว่ามันเหมือนจะต้องขาดไฟอีกแบบหนึ่งนะซึ่งเป็นขาแบบ สามารถทำให้ยิงใส่หัวได้นะครับผมโดยที่เรามีแค่ขาแบบขาตั้งปกติเนาะ ก็แน่นอนครับดูนะครับว่าทางน้องๆเขาจะแก้ปัญหายังไงนะครับแล้วก็จะออกมาในรูปแบบไหนแล้วก็จะใกล้เคียงถูกใจผู้ช่วยผมหรือเปล่านะครับ